สวัสดีค่ะ วันนี้โบพาทุกคนมาชมคอนโดชีวาทัย รามคำแหง เป็นคอนโดที่สวยและสูงที่สุดในย่านรามคำแหงเลยค่ะ หากใครนะคะกำลังมองหาคอนโดนะคะ ไซส์ขนาดกำลังพอเหมาะนะคะ แนะนำคอนโดนี้เลยค่ะ ห้องนี้นะคะอยู่ชั้น 22 ค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมวิวค่ะ เป็นวิวคลองนะคะ แล้วก็เป็นวิวเมืองแบบนี้เลย วิวสวยมาก กลางคืนนี่คือแบบเห็นแสงสีสวยมากค่ะ ห้องนี้มีขนาด 30.01 ตารางเมตรนะคะ เป็น 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ เพดานจะสูง 2.6 เมตรนะคะ แล้วก็มีระเบียงขนาด 1.96 ตารางเมตรค่ะ คอนโดนี้อยู่ใกล้กับสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานนะคะ ใกล้มหาลัยชื่อดังไม่ว่าจะเป็นม.รามคำแหง หรือมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ABAC นะคะ และยังใกล้โรงพยาบาลรามคำแหงด้วยค่ะ ถือว่าเป็นทำเลที่สะดวกมากๆนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ซื้ออยู่เอง หรือว่าซื้อลงทุนปล่อยเช่านะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามที่เบอร์ด้านบนได้เลยนะคะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะกับชีวาทัย รามคำแหง คอนโดที่สวยและสูงที่สุดในย่านรามคำแหงค่ะ ขอบคุณค่ะ